สวัสดีค่ะ บุนนาค มีสรรพคุณช่วยบำรุงหัวใจมาฟังกันนะคะ บุนนาคมีชื่อสามัญว่า ไอรอนวูด มีสรรพคุณดังนี้นะคะ ข้อหนึ่ง เป็นยาชูกำลัง ช่วยรักษาการอ่อนเพลียได้ ข้อสอง ช่วยในการแก้กระหายได้ ข้อสาม บำรุงร่างกาย ข้อสี่ บำรุงโลหิต ข้อห้า บำรุงหัวใจให้ชุ่มชื่น ข้อหก แก้ไข้หวัด ข้อเจ็ด ขับเหงื่อ ข้อแปด แก้เลือดออกตามไรฟันได้ ข้อเก้า แก้เลือดกำเดาไหล ข้อสิบ แก้เสมหะในลำคอ ข้อสิบเอ็ด แก้ตามัว ข้อสิบสอง แก้วิงเวียนศีรษะ หน้ามืดตาลาย ใจสั่น ใจหวิว ข้อสิบสาม แก้ร้อนใน ช่วยในการควบคุมกำเนิดได้ ข้อสิบสี่ แก้อาเจียน ข้อสิบห้า แก้ทางเดินปัสสาวะอักเสบ มาดูประโยชน์ของบุนนาคกันนะคะ ข้อหนึ่ง ยอดอ่อนใช้นำมาเป็นอาหารได้ ข้อสอง เป็นไม้ประดับตามอาคารสถานที่ต่างๆ เพื่อให้ดูสวยงาม ข้อสาม สามารถทำเฟอร์นิเจอร์ได้ ข้อสี่ นำมาสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหย แต่งกลิ่นสบู่ และกลิ่นธูปได้ ข้อห้า นำมาทำเครื่องสำอางหรือแต่งกลิ่นหอมได้ ขอบคุณข้อมูลจาก เมดไทย ดอท คอม ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่นำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากติดตามสิ่งใหม่ๆในคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ